ครับ สวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจนะครับ มาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาหาผึ้งหามิ้มนะฮะ ก็ไม้นี้อยู่ใกล้บ้านครับ มาดูตามต้นข่อย ตามพุ่มไม้ครับ มีพุ่มไม้เยอะเลยนะฮะ อันนี้ก็ดูสระนี้ละไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวถ้าเจอปุ๊บเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูครับ ลุ้นไปพร้อมกันครับ วันนี้เราจะได้กี่รัง เราจะได้หัวน้ำหวานกี่หัวนะครับ ไปลุ้นกันครับ งานเข้าครับ รองเท้าขาด โอ้โห แย่เลยทุกคน โอ้ แย่อยู่ มาได้ไม่เท่าไหร่ ยังไม่เจอรังแรกเลย เท้าขาดซะแล้ว โอเคครับทุกคน เจอแล้วครับ โอ้ย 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 ลุยเท้าเปล่ามาครับ เท้าขาดข้างหนึ่ง อยู่ข้างบนนู่น มองไม่เห็นหรอก แต่ไม่รู้จะเอายังไงทุกคน เนี่ยเป็นอย่างนี้ ขึ้นได้ไหมเนาะ ขึ้นยังไง เดี๋ยวกิ่งไป จะลองขึ้นดูนะครับ ว่าจะขึ้นได้ไหม ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ปล่อยผ่านนะครับ อยู่ข้างบน มองไม่เห็นหรอก มองนี้ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ลองไต่ดูนะฮะ โอ้ย ไม่ไหวครับทุกคน โอ้ย มันสูงเกินครับ อีกนิดนึงจะถึงแล้ว ให้ดู จะเห็นไหมเนาะ นะฮะ อยู่กลางจอครับ กลางจอ แต่ผมเหยียบแล้วผมเจ็บนะ พอไม่มีรองเท้าเหยียบแล้วมันเจ็บนะครับ เจ็บ โอ้ ตัดกิ่งไม่ได้เยอะ ไว้วันหลังค่อยมาว่ากัน เอารังนี้ดีกว่าทุกคน อยู่ใกล้ๆกันนะครับ มีหัวน้ำหวานหรือเปล่าก็ไม่รู้ เหนื่อย โอ้ ไม่ใช่ นั่นรังมด นึกว่ารังผึ้งอีกรังหนึ่ง โอ้ย ต่ำๆแบบนี้เขาก็ไม่อยู่นะ อยู่ซะสูงเลย ถ้ามีรองเท้าอะผมเอาได้อยู่ อันนี้ไม่มีรองเท้า พอเหยียบไปแล้วมันกดโดนเท้านะ เจ็บนะครับ เจ็บมากเลย โอเคครับ <coughs> ผมดูแล้ว ไม่มีน้ำหวานนะครับ ไม่มีเกสรเลย เอานิ้วแหย่ดูแล้วนะครับ ไปหารังใหม่ทุกคน ไป อีกรังหนึ่งก็ไม่ได้ อีกรังหนึ่งน้ำหวานไม่มี ไปครับทุกคน หาใหม่ เดินลำบากมากเลยครับทุกคน ต้องค่อยๆเดินครับ มิ้มก็ที่เจอเอาได้ก็ไม่มีน้ำหวาน แต่ที่คิดว่าจะมีก็อยู่สูงครับ ดูป่า โอ้โห ผมเพิ่งลุยผ่านป่าไผ่มานะครับ ค่อยๆเดินมา เท้าขาด เท้าอยู่นี่ แล้วผ้าใบไม่มีครับ มีแต่รองเท้าแตะ ออกมาได้แล้ว โอ้ย อื้อหือ โอ้ย วันนี้ภารกิจไม่น่าจะลุล่วงนะทุกคน อยู่ๆรองเท้าก็ขาดนะฮะ ไม่รู้จะไปต่อไม่เป็นเลย ไม่รู้จะทำยังไง นี่มันก็เจอแต่รังที่เอาไม่ได้ รังอยู่สูงนะครับ มีรองเท้าปีนไปแล้วเจ็บเท้าครับ ส่วนที่เอาได้ก็ไม่มีน้ำหวาน เลยไม่เอาดีกว่าครับ ปล่อยให้เขาทำรังนี่ไป ขยายพันธุ์ต่อครับ ต้นข่อย ไม่เจอครับ พอไม่มีรองเท้าไม่ค่อยกล้าลุยครับ ดูได้ข้างนอกแล้วบางทีก็อยู่ในพุ่ม อยู่ลึกๆเนี่ย หมดสิทธิ์เลยทุกคน โอ้โห โอ้โห ร้อนเท้าชิบหายเลยทุกคน โอ้โห โคตรร้อนอะ สู้มากเลยครับ อยากได้คลิปมาลงช่องครับ อยากมีอะไรให้คนดู อยากตอบแทนทุกคนด้วยการทำคลิปทุกวันนะครับ ตอบแทนทุกคนที่มากดติดตามให้นะครับ ด้วยการ โอ้โห หาคลิป หามีมอะไรมาลงให้ทุกวันนะครับ ก็เลยต้องสู้ครับทุกคน โอเค หาต่ออีกสักหน่อย ถ้าไม่ได้ได้ไง คงต้องกลับบ้านครับ ผมปวดเท้าแล้ว เดินผ่านเงี้ย แดดมันร้อนแล้ว ดินมันร้อนครับทุกคน เท้าเริ่มปวดแล้ว โอเคทุกคน ไปหาต่ออีกสักหน่อยครับ เดี๋ยวไปหาฝั่งนี้ดู โอเคครับ ไปต่อครับ เดินมาถึงนี่แล้วครับทุกคน ต้องฝ่าไปครับ ผมเห็นมีดอกไม้ตรงนี้นะ ต้นอะไรไม่รู้ ดอกไม้เต็มเลย ไม่เห็นแมลงเขามาดูดน้ำหวานนะครับ เดี๋ยวลองมาแวะดู โอ้โห ต้องระวังด้วย ต้นหนามเพียบเลย อึ๊บ อึ๊บ เหยียบนี่ก่อนนะ โอ้ย อยู่นี่ก่อนทุกคน ค่อยไป อึ๊บ เออ อึ๊บ โอ้ โอ้ อื้อหือ โอ้โห ดูสภาพครับ ลุยทุกคน ไหวก็ต้องไหว เพื่อให้ได้คลิปมา เราต้องสู้ครับ เอาให้ดูดำดูแดง เราจะไม่ได้สักรังเลย ดูซิ เราจะได้สักรังไหม โอเค หาครับ เนี่ย ดอกเนี่ยเต็มเลย เขามาดูดกินครับ มันบานแล้วนะ ฝั่งนี้บานแล้ว เต็มเลย โอ้โห สภาพมันน่าจะมีสักรังนะ รังใหญ่ๆ ยังไม่เจอสักรังเลยครับทุกคน โอ้โห ทั้งผึ้งทั้งมิ้ม เต็มเลยครับทุกคน เพียบเลย โอ้โห นี่ฮะ เต็มเลยฮะ แต่ไม่รู้รังอยู่ไหน รองเท้านั้นขาดอีก โอ้โห ไปทุกคนออกจากตรงนี้ดีกว่า โอ้โห โอ้ย โดนหนามอีกแล้ว เป็นยังไงครับเนี่ย โอ้ย โอ้ย โดนอีกแล้วทุกคน โดนหนาม โดนหนาม ไปทุกคน ถ้าเกิดคลิปนี้ไม่สำเร็จก็เจอกันพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ผมมาใหม่นี่แหละ ผมแบบมีแม่ผึ้งเต็มเลย ตัวผึ้งเขามาดูดน้ำหวานครับ นี่หาทางออกก่อน ออกทางไหนดี นี่ดีกว่า เราแวะมาดูตรงนี้ทุกคน ไม่เจอนะครับ ไม่กล้าเข้าไปข้างใน ไม่กล้าลงไปครับ กลัวเจ็บ โอ้ย โอ้ย โอ้โห ยอดทุกคน โอ้ย อุปสรรคเยอะจริงๆ อื้อหือ ทุกคน ต้องเดิน เจอนี่ครับ <coughs> นี่ก็เพกเอาครับ ไม่ไหวครับ โดนหนามทิ่มขา ตอนนี้กำลังกลับครับ รถอยู่นี่ โอ้ ไม่ไหวทุกคน เจอแม่ผึ้ง แม่ผึ้งเต็มเลย ผึ้งงานนะครับ เข้ามาดูดน้ำหวาน เต็มเลย เป็นร้อยตัวเลยครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ หนามเยอะ แล้วก็อุปสรรคเยอะเหลือเกินครับ เหนื่อยจริงวันนี้ทุกคน เหนื่อยมากเลย เหนื่อยรองเท้าขาดนี่แหละ โอ้ ไปต่อไม่ไหวจริงๆครับทุกคน ขอโทษด้วยครับ อยากจะหาต่อนะ แต่ว่ามันไม่อำนวยครับ โอ้ย เจ็บ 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 ร้อนมากเลยทุกคน โอ้ย ถึงนี่ละ รถละ พื้นที่หน้ามีมิ้มมีเยอะมากเลย แต่ไม่เจอโซนนี้ก็ไม่เจอ ตรงนู้นนี่คือเกสรเพียบเลย บ่อน้ำก็มี แต่ไม่เจอ งงมากเลยครับ ถึงบ้านแล้วครับ ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว นี่ก่อน ทำอะไรอ่ะ รองเท้าขาด
รองเท้าขาด
เออ เจอผึ้งก็ปีนขึ้นไปไม่ได้ เจ็บเท้า
ไม่ถอดรองเท้าปีนอ่ะ
นั่นแหละ มันเหยียบแล้วมันปวดไง
เอา
กิ่ง มันเป็นกิ่งไม้ไผ่
โอ้ วันนี้คุณพ่อกลับบ้านไวลูก
มาดูลูกก่อน ดูตัวเล็กก่อน
คุณพ่อกลับบ้านไว
ขนมปัง
กำลังจะปลุกกินนม
มันจะปลุกกินนม
ใช่
เออ เดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำก่อนนะมาอุ้ม โอเคทุกคน เดี๋ยวแค่นี้ก่อนครับ ปวดเท้ามากเลย อยู่ในเท้าเลย เดินกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ